สวัสดีครับ จะมาแนะนำเทคนิคให้รุ่นพี่สอนรุ่นน้องนะครับผม เทคนิคง่ายๆก็คือคลิกขวาที่ตัวนักเตะนะครับ ตัวดาวรุ่งนะครับ อย่างผมเลือกให้เป็น Danny Welbeck นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ Player Interaction นะครับ มันจะเข้ามาหน้าพูดคุยกับนักเตะนะครับผม มันจะมีช่องนี้ครับ Learn from Player นะครับ Learn from Player เราสามารถเลือกฝึกกับนักเตะตัวไหนก็ได้ ตัวนี้ครับ Link Players นะครับ ตอนนี้มันมีให้เลือกหลายตัวครับ คริสเตียโน โรนัลโด นานี่ เตเบส โพสโค แลงกิก ลุยซาฮา เวลูนี่ ปากิซุง แล้วก็ คัวโรมาลิเคเม่ ซึ่งก่อนที่จะให้รุ่นน้องฝึกกับรุ่นพี่เนี่ย ไปดูความสามารถของรุ่นพี่ก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ย มีความสามารถอะไรบ้าง อ่ะ อย่างเวลเบกเนี่ยนะฮะ อย่างเวลเบก cancel change ก่อน เราไปดูที่เวลเบกก่อนนะครับผม เวลเบกจะมีความสามารถอะไรมาแล้วบ้างนะครับ ดูที่ position นะครับ เข้าหน้าโปรไฟล์นักเตะนะครับ แล้วก็เลือก position นะครับ ดูตรงนี้นะครับ preferred move นะครับ นี่คือความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะที่แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวก็มีนะครับ บางตัวก็ไม่มีเลย ก็มีนะครับเวลเบกเนี่ยตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษ 2 อันนะครับความสามารถเฉพาะตัว 2 อัน อันแรก knock ball past opponent นะครับแปลว่าเขาเรียกว่าอะไรหลบเลี้ยงบอลหลบคู่ต่อสู้เหรอ ไม่แน่ใจนะ หรือเลี้ยงบอลแซงคู่ต่อสู้อะไรเนี่ย ประมาณนี้ครับ ผมไม่แน่ใจคำแปลนะครับ น่าจะเลี้ยงบอลแซงคู่ต่อสู้นะครับ คิดว่านะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนคำว่า try kick นี่คือ น่าจะความพยายามอะไรสักอย่างอ่ะ ผมไม่แน่ใจอ่ะสอนนี้ผมไม่แน่ใจความหมายเหมือนกัน แต่มันน่าจะไม่มีประโยชน์มาก ไม่มีประโยชน์มากกับตัวนักเตะอย่างเวลเบกนะครับ สมมุติเวลเบกมันเล่นมิดฟิลด์ปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็เล่นกองหน้าได้ สมมุติผมอยากให้ดันให้เวลเบกเล่นกองหน้าแล้วมีศักยภาพ ความสามารถพิเศษของกองหน้าดีๆนะครับ ผมก็จะไปดูกองหน้า รุ่นพี่อย่างลุยซาฮา หลุยส์ซาฮามี move into channel คือ เปลี่ยนพื้นที่คือหาพื้นที่ได้ดีนะครับ shoot with power ยิงด้วยความรุนแรงนะครับ like to try to beat offside trap ก็คือพยายามทำลายกับดักล้ำหน้านะครับ อันนี้โอเคหลุยส์ซาฮาโอเคอยู่เมื่อกี้มีลิคูเม่เหรอลิคูเม่ขอไปดูลิคูเม่สิ Distance tempo shoot from distance โอเค มันเป็นตำแหน่งความสามารถของกองกลางคริสติโน่ล่ะ ชอบเลี้ยงบอลไปทางด้านขวา ยิงด้วยความรุนแรง อันนี้เหมือนเวลเบกเลยครับ Trick His free kick with power ยิงฟรีคิกด้วยความรุนแรง ซึ่งเวลเบกไม่น่าจะมีโอกาสได้ยิงฟรีคิก คือพลังของรุ่นพี่พวกนี้ มันจะถ่ายทอดไปให้รุ่นน้องนะครับ ถ้ารุ่นน้อง มีสมาธิหรือตั้งใจฝึกนะครับ รุ่นน้องก็จะได้ความสามารถพวกนี้ อาจจะได้ไปไม่หมด อาจจะได้ไปบางอย่างหรือได้ไปหมดเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่ เยาวชนนะครับ เยาวชนตัวนั้นๆว่า ขยันหรือตั้งใจฝึกแค่ไหนนะครับ ลูนี่ Like to lob keeper ชอบเลี้ยงหลบผู้รักษาประตู Come deep to get ball ชอบลงมาล้วงบอล ด้านหลังด้าน พื้นที่ต่ำของตัวเอง shoot power โอเคเมื่อกี้มีหรือซาฮาเหรอ Move to channel shoot power โอเค ก็ ผมรู้แล้วจะให้ฝึกกับใคร อ่ะ ไปที่ Welbeck อีกครั้งนะครับ Player Interaction ผมเลือกให้ฝึกกับเวลูนี่นะครับ น่าจะคุยกันรู้เรื่อง ชาวอังกฤษด้วยกันนะครับ พอเลือกชื่อเสร็จนะครับ ให้เลือกนี่นะครับ นี่นะครับ stat that you think Welbeck can learn from Rooney นะครับ อันนี้นะครับ <coughs> เลือกอันนี้นะครับ อันล่างนะครับ learning นะครับ อ่ะ มัน learn อย่างเดียว เขียนว่า learn อย่างเดียว อันนี้น่าจะ ฝึกเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ให้ตำแหน่งเหมือนกับรุ่นพี่ลูนี่นะครับ ประมาณนี้ อันที่สองผมไม่แน่ใจนะจะไม่ได้ แต่เลือกอันนี้นะครับ can learn from Rooney นะครับ แล้วก็กด confirm เลยนะครับ กด confirm ไปเลย แล้วก็ไปดูข่าวกันว่า ข่าว เดี๋ยวดูรอข่าวแป๊บหนึ่ง บางทีเยาวชนบางตัวนะครับ คืออีโก้สูงนะครับ ก็คือ มันจะมีบอกเลยว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะไปฝึกกับรุ่นพี่คนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ บางตัวนะครับ บางตัว แต่ก็มีนะครับ ลองดูมันจะมี ให้ฝึกแต่ไม่ยอมฝึกนะครับ เถียงกันมาว่าไม่มีประโยชน์อะไรประมาณนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ตกลงนะครับ ตกลงที่จะฝึกนี่นะข่าวมาแล้วนะครับ ลูนี่นะครับ มีความสุขนะครับ ที่จะ ติวเตอร์ให้เวลเบกนะครับ อ่ะบางตัวนะครับ รุ่นพี่บางตัวบอกว่า I'm not sure เลยครับ คือไม่แน่ใจว่าจะสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับรุ่นน้องได้หรือเปล่า ก็มีนะครับ ก็มี แต่อันนี้ราบรื่นครับลูนี่มีความสุขที่จะถ่ายทอด ความรู้ให้กับ เดนนี่เวลเบกนะครับ และตอนนี้ไปดูที่ลูนี่นะครับ น่าจะต้องดูที่ ตัวไหนนะ นี่ครับ ดูที่ personal นะครับ และช่อง happiness นะครับ มันจะมี link player status นะครับ ก็คือ กำลังติวเตอร์ Danny Welbeck อยู่ และก็ไปดูที่ Danny Welbeck อีกทีนะครับผม ช่อง happiness นะครับ link player status เหมือนกันนะครับ ก็กำลังเรียนรู้จาก เวลูนี่นะครับ นี่นะครับ happy นะครับ good relationship นะครับ นี่นะครับ คือ ค่อนข้างไปเป็นไปได้ ค่อนข้างสวยนะอะไรเขาเรียกว่าอะไรจะพูดว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีงามเลยนะครับ ได้ฝึกกับรุ่นพี่ที่ชื่นชอบ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ แค่เข้าไปที่ ตัวเยาวชนสักตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ เป็น กองหลังบ้างก็แล้วกัน Oliver Gill Player Interaction นะครับ แล้วก็ให้ฝึกกับ เดี๋ยวไปดู West Brown กับ Rio Ferdinand สิ West Brown กับ Rio Ferdinand มีความสามารถอะไรที่น่าสนใจ Treat to play way out of trouble Don't not dip into tackle West Brown ล่ะ West Brown Make opponent type โอเคเวทบาวมีความสามารถค่อนข้างน้อย เป็นลีโอเฟอร์ดินานด์แล้วกันนะครับ อ่ะ แต่นี่ต้อง แนะนำให้เป็นซีแวตแหละซีแวตผมไม่เอา เดี๋ยวพูดกันไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษดีกว่า เป็นลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับ อ่ะ ลองดู อ่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เป็นกองหน้า ผม อ้าว เดี๋ยว เป็นกองกลางแล้วกัน แมทธิวเจมแมทธิวเจม ให้เลือกฝึกกับ โอเวนฮาร์กรีฟ ซึ่งโอเวนฮาร์กรีฟเนี่ย ไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไร ที่น่าสนใจไหมอ่ะ ลองดู มาดูโอเวนฮาร์กรีฟ โอเวนฮาร์กรีฟไม่มีความสามารถพิเศษเลยนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูข่าวกันว่าจะข่าวจะมายังไง อ่ะ มา ข่าวมาว่า ผมอะ บอกว่ากิวอะสามารถเรียนรู้จากเฟอร์ดินานด์ได้นะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็เจมส์สามารถเรียนรู้จากฮากิฟได้นะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวนะ ข่าวนักเตะกันว่า มีปฏิกิริยายังไงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ ไอแมทธิวเจมส์นะครับ บอกว่า unsure as to Hargreaves benefit นะครับ คือ ไม่ อะไรอ่ะ ไม่มั่นใจว่าจะได้รับ ความรู้ความสามารถ จากฮากิฟหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายก็ยอมฝึกนะครับนี่นะครับ Current Learning from Owen Hargreaves สุดท้ายก็ยอมฝึกกับฮากิฟด้วยนะครับ แต่แค่ออกมาแถลงข่าวว่าไม่ได้ออกมาแถลงข่าวออกมาบอกกับตัวเราว่า ไม่มั่นใจกับรุ่นพี่อย่างฮากิฟว่า จะให้ความสามารถกับตัวเขาได้หรือเปล่า ตัวเจมส์เนี่ยนะครับได้หรือเปล่าประมาณนี้ครับผม นี่พอมาถึงข่าวของฮากิฟบ้างฮากิฟบอกว่า ดีใจครับดีใจที่ได้ มีโอกาสถ่ายทอดความรู้ความสามารถให้รุ่นน้องอย่างแมทธิวเจมส์นะครับ แต่แมทธิวเจมส์บอกว่า ไม่มั่นใจกับรุ่นพี่เลยนะครับ ว่าจะ ได้ประโยชน์ได้ความรู้กับ รุ่นพี่ฮาคิฟหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะเรามาลองดู กิวกิวบอกว่าโอ้ชื่นชอบมากเลยที่ได้ไปฝึกกับ ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ดีใจมากดีใจมากที่ได้ฝึกกับริโอเฟอร์ดินานด์ Teammate compassion try player to เรียฟินะโอเค ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ รุ่นพี่บางตัวก็โอเคครับ delight หรือ very happy บางตัวก็ ไม่มั่นใจกับตัวเองที่จะถ่ายทอดให้รุ่นน้อง ส่วนรุ่นน้องก็เช่นกันครับ บางตัวก็ไม่มั่นใจกับรุ่นพี่ว่าจะได้ความรู้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ ทำไมจบเร็วจังอ่ะ ยังไม่ทันได้ฝึกเลย จบแล้วนะครับ บอกว่าได้รับ ความรู้ความสามารถจากเรียวเฟอร์นันได้เล็กน้อยมากๆเลยนะครับ อันนี้จบไวมากเลย หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ ให้ไปฝึก เมื่อกี้นี่เองครับ แล้วก็หายไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ ช่อง Learning หายไปแล้วนะครับ ไม่ได้ฝึกเลยนะครับ แป๊บเดียวเองครับ หายไปแล้ว แล้วความสามารถก็ไม่เพิ่มเลยนะครับ นี่ครับ โอลิเวอร์กิลนะครับ ไม่มีความสามารถของเรียวเฟอร์นันมาเลยสักอย่างเลยนะครับ เป็นการฝึกที่เร็วและสั้นมาก โอ้ เกิดอะไรขึ้น นี่นะครับกิล gain little from Ferdinand นะครับ นี่นะครับ บางตัวก็ฝึกไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับผม เทคนิคการ ให้รุ่นพี่ถ่ายทอดความรู้ความสามารถให้รุ่นน้องครับผมลองไปทำตามดูนะครับ มันจะเพิ่มศักยภาพความสามารถพิเศษให้กับนักเตะตัวนั้นๆได้ ไม่มากก็น้อยครับผม แต่มีประโยชน์ครับมีประโยชน์ ลองดูนะครับผม Player Interaction นะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือก Can Learn From แล้วก็ชื่อนักเตะนะครับ ประมาณนี้ครับผม รอบหน้ามีเทคนิคอะไรมาให้ติดตาม รับชมรับฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับผม สวัสดีครับ